GeniusX Podcast. GeniusX DevelopeYourBrainSkill. Keep your brain active. ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณ กับอาจารย์ Damrong Pinkoon Hosted by หญิงไรวิน
สวัสดีค่ะ อยู่กับหญิงไรวินและอาจารย์ Damrong Pinkoon ค่ะ
สวัสดีครับ
กับ GeniusX DevelopeYourBrainSkill ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณ วันนี้คำที่เรารู้จักกันดีเนี่ย ตอนนี้คุ้นชินมากศัพท์ใหม่ New Normal เวลาฟังข่าวก็บอกว่าเนี่ยเราต้องอยู่ในยุคของ New Normal นะ เราจะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัย มีการเช็คอินเข้าห้างร้านต่างๆ แต่ในทางธุรกิจก็มี New Normal เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ คือเราอ่ะจะต้องปรับกลยุทธ์ให้มันเข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราจะขายสินค้าเนี่ยเราก็ใช้การตลาดแบบ 4P
Product Price Place Promotion เรียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้ว
บางทีมันก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้กับยุคนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยไอ้สินค้าที่มันจะขายได้เราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ผมก็เลยคิดเรื่อง 6F ขึ้นมานะครับ 6F เนี่ย F แรกก็คือ Fundamental คือสิ่งพื้นฐาน
ค่ะ
สิ่งพื้นฐานเหมือนกับภาพที่อยู่ในมัสโลนิสนะฮะ จะต้องเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นปัจจัย 4 เป็นเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ ยารักษาโรค สมาร์ทโฟน Wi-Fi อินเทอร์เน็ต อะไรอย่างเงี้ยจำเป็นนะครับ ไอ้สิ่งพวกนี้มันขายได้แน่นอน แล้วมันก็ต้องพัฒนาเรื่องระบบการตลาดขึ้นไป ส่วนอันที่2เนี่ยจะต้องเป็น Functional Product นะครับ
ค่ะ
Functional แปลว่าความมีประโยชน์ของมัน
อือฮึ
ความใช้งานได้คุ้มค่า
อ
สินืค้าที่เรากำลังจะขายต่อไปเนี่ยหลังจากปี
ม
2020 เนี่ยคนจะเลือกซื้อมากขึ้นโดยคำนึงจากประโยชน์ของมัน ดังนั้นอย่างเช่นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยคุณจะมาขายบอกว่าเอ้ยเครื่องฟอกอากาศให้มันสะอาดมันก็ไม่ได้แล้วมันจะต้องมี
ค่ะ
PM 2.5
ฆ่าไวรัสได้
ใช่ หรือว่าบางแบรนด์ก็จะบอกว่าได้ถึง PM 1.0
ล่าสุดหนูเห็น 0.03
ใช่
อ๋ออยากได้มาก
จริงๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ
ใช่ไม่รู้ว่าในบ้านเรามีขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีไว้ก่อนก็ดีกว่าไงในความรู้สึกไหนๆจะซื้อทั้งทีอ่ะมันก็ต้องคุ้มสินี่แหละก็คือ
ครับ
functional
ใช่สิ่งที่มีประโยชน์ฮะ
ค่ะ
จะไปซื้อเสื้อสักตัวหนึ่งตอนนี้ก็ยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่าเอ๊ะเราจะใส่ได้ไหม
อ๋อ แต่ทุกวันนี้ต้องซื้อใหม่เพราะอะไรไหมคะอาจารย์
เพราะว่า
อ้วนขึ้น <laughs> ยังต้องยอมอันนี้ต้องยอมเพราะว่ามันถือว่าเป็น
โอเค จบฮะ ฮะ
fundamental ไปแล้วของเก่าใส่ไม่ได้
ไม่ใช่แม่บ้านทำเสื้อผ้าหด
ไม่เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ยอมรับ
ตัวเองเนี่ยแหละค่ะยอมรับเลยล่ะค่ะและมีอะไรอีกคะอาจารย์
อันที่3คือ Fix Problem
อ๋อฮะ
นะครับ ก็คือแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ อย่างเช่นเนี่ยลูกค้าออกไปนอกบ้านไม่ได้ เราก็เอ๊ะเขาทำยังไงเนี่ยเขาจะกินอาหารได้ยังไง Grab Line Man แล้วก็ไอการขนส่งโลจิสติกทั่วไปเนี่ย
คือพูดง่ายๆหา pain point ของเขาให้เจอแล้วก็ fix มันให้ได้ในเมื่อคนออกจากบ้านไปไม่ได้โอเคเรามี delivery ส่งถึงบ้านมีสั่งของออนไลน์ส่งถึงหน้าบ้านคุณเชื่อไหมคะอาจารย์หญิงมีสมาชิกของร้านเครื่องสำอางร้านหนึ่งครีมต่างๆโทรตามมากโทรแล้วก็ขอไลน์พอขอไลน์ปุ๊บก็ส่งโปรโมชั่นมาทุกวันค่ะ
ครับ อื ม
ส่งมาเยอะมาก
แล้วเราใจแข็ง
ซื้อ <laughs> ซื้อ2รอบด้วยแต่เขาทำโปรดีจริงๆค่ะอาจารย์คือเห็นไหมเขาก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาในเมื่อเราไปถึงเขาไม่ได้
<laughs> สองรอบด้วย อืม
เขาก็ต้องส่งถึงเรา แล้วเขาก็ขายถูกมากค่ะอาจารย์ เดิมทีไม่เคยลด 50% ก็ลด บางตัวลด 70% อะไรอย่างเงี้ย
ครับคืออย่างเพื่อนๆผมหลายคนเนี่ยที่ทำธุรกิจร้านอาหารบางคนขายส่งนะครับเขานำเนื้อวัวโกเบมาจากเมืองนอก
ค่ะ
เขาก็ขายส่งตามร้านตามโรงแรมเนี่ย
เหมือนแอปอันนึงที่ชื่อ Fresh Guest อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ
ครับประมาณนั้นนะมีหลายเจ้าเลย
มีหลายเจ้ามากตอนนี้ คือเดิมทีเขาส่งให้ร้านอาหารให้โรงแรมแต่ในเมื่อร้านอาหารปิดโรงแรมปิด
ครับ โรงแรมปิด
เขาก็เลยหันมาขายปลีกแทน
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาขายได้เดือนละประมาณ100
ค่ะ
ล้านบาทเขาบอกว่าไอ้เดือนแรกที่เขายังปรับตัวไม่ทันนะ
ค่ะ
บอกว่ายังมึนๆงงๆอยู่เลยแต่ในที่สุดนะฮะเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งเขาปรับตัวได้
ปรับตัวได้ ค่ะ
ก็ไอ้เนื้อที่มีอยู่ไอ้หอยเชลล์ที่มีอยู่ที่แพงๆเนี่ยก็ขายหมดแล้วก็มีคนมาสั่งซื้อเพิ่มอีกก็คือเปลี่ยนช่องทาง
ค่ะ แล้วยอดขายเขาเป็นไงคะ กลับขึ้นมาไหมคะอาจารย์
กลับขึ้นมาแต่ก็ยังไม่เท่าเดิมอะฮะ
เข้าใจ อย่างน้อยก็มีเงินไปหล่อเลี้ยงบริษัทให้เดินต่อไปได้
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้จะถึงกับว่าโอ๊ยกำไรเยอะแยะมากมาย
ใช่คือตอนนี้แค่ทุกคนเนี่ยแค่ขอเอาตัวรอดพอแล้วยังไม่ต้องถึงกำไรอะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวที่3ก็คือ Fix Problem นะคะ ตัวที่4ค่ะ F ตัวที่4
Full solution นะครับทำงานให้แบบมันครบวงจร อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ย Grab เราก็มีแต่สั่งอาหารอย่างเดียวนะครับต่อมาเขาก็มี
อา
Delivery ด้วย
ค่ะ
ส่งเอกสารได้ด้วย ส่งคนได้ด้วย
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยก็มีเช่า Grab Helicopter ได้ด้วย
โอ้โฮ
ขนาดนั้น
แล้วก็มี Grab Drive Your Car ขับรถให้เราได้ด้วย
อืม
ก็คือมีการแบบว่าเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มบริการต่างๆมากขึ้น
อืม ใช่ครับ
ให้ครบวงจร
ครับอย่างบางที่เนี่ยที่เขาทำธุรกิจแบบว่าเรียกคนมาเฝ้าผู้สูงอายุต่อไปเขาก็ต้องขยายแล้วว่าเฮ้ยต้องมีเฝ้าเด็กด้วยเฝ้านู่นเฝ้านี่
เออ เฝ้าหมายังมีเลยอาจารย์ มาเล่นกับหมาวันหนึ่งกี่ชั่วโมงจ้างเข้ามาเลยค่ะ มาให้อาหาร
อืม
มาดูแล เดิน อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คือดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าไอ้ธุรกิจเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราขายเครื่องฟอกอากาศหรือว่าพัดลมที่มันดูดอากาศจากข้างในออกไปข้างนอกอย่างเช่นในห้องน้ำอย่างเงี้ยที่จะต้องมีระบายลมดีๆเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยเราทำให้มันครบวงจรได้นะไอ้บ้านของคนเราเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างนะเขาต้องการกล้องวงจรปิดเขาต้องการความปลอดภัยเขากลัวเชื้อโรคงั้นเรามาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก็มีคนสร้างธุรกิจใหม่ตอนนี้เต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ ใช่ แตกยอดมาเยอะมาก
ดังนั้นเนี่ยหลายคนอยู่ในช่วงตกต่ำในชีวิตนะครับก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาหาทางออกให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งมาถึง F ตัวที่ 5 ก็คือ Flexible นั่นเอง
ใช่ครับก็คือยืดหยุ่นฮะเราจำเป็นจะต้องยืดหยุ่นกับธุรกิจของเรายืดหยุ่นกับตัวเอง
ค่ะ อือฮึ
ก่อนหน้านี้งานนู้นฉันก็ไม่รับงานนี้ฉันก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ หยิ่งเล่นตัวไง
แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โฮ อะไรก็มาก็หมดน่ะ อย่าว่าอะไรเลยพิธีกรยังต้องปรับตัวเลยพิธีกรยังต้องไปไลฟ์อะ
ฮะ
ตอนนี้ไปไลฟ์ขายของสุดฤทธิ์เลยนะคะอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่า รายการมันถ่ายไม่ได้ไงคะเขาก็ต้องแบบหาทางออกกันก็มีไปลงไปไลฟ์อะไรเนี่ยหนูไปไลฟ์กับเพื่อนช่วยเขาขายเพชรเพชรยังต้องไลฟ์ขายอะคิดดูอาจารย์
ก็ อ๋อ ขายแพงไหมอะเพชรไลฟ์ขาย
เขาก็ขายถูกแบบให้ประมูลเอาอะไรอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จแล้วคือ
อืม
ราคาถูกกว่าหน้าร้านอะ50%น่ะ
อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวบอกชื่อเพจมาด้วยนะเดี๋ยวไปประมูลให้ภรรยา
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ <laughs> ดีเลยค่ะภรรยาดีใจแน่นอนของอาจารย์ต้องจัดใหญ่ๆเพราะเนี่ยทุกคนก็ต้องปรับตัวจากเดิมที่แบบว่าคุณคิดว่าเอ้ยขายเพชรมันแบบจะต้องอยู่หน้าร้านมาลองอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับ ก็ต้องมันให้เข้ากับยุคที่มัน
อืม
touchless นะครับ ก็คือไม่ต้องสัมผัสกันก็อยู่ไกลๆกันแล้วก็ขายของได้อะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่ะแล้วก็ F ตัวที่6
ก็คือรวดเร็วครับ
ค่ะ
คือ fast เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนก็แข่งกันด้วยความรวดเร็ว ใครช้าก็ถูกคนอื่นคาบไป
อ่ะก็จริง
นะแม้กระทั่งการส่งของ
ค่ะ
พิซซ่าอย่างเงี้ยก็คือต้อง30นาที
อืม อืม
การจะดูหนังก็ต้องดาวน์โหลดที่มันเร็วสตรีมมิ่งที่มันเร็วนะครับ
ค่ะ อืม
อยากจะดูหนังเรื่องใหม่ก็ต้องไปดูที่ไหนดี
เมื่อก่อนนี้ก็ต้องไปดูที่โรงหนังแต่เดี๋ยวนี้นี่ก็ต้องปรับตัวเนอะหรือแม้กระทั่งช้อปปิ้งออนไลน์ของเหมือนกัน10ร้านคนก็จะเข้าไปดูว่ารีวิวร้านไหนเร็วที่สุดนะคะอาจารย์ซื้อปุ๊บส่งปั๊บซื้อเช้าได้เย็นซื้อเย็นได้เช้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ อืม
ความเร็วนี่คือเพราะว่าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้รอไม่ได้รอไม่เป็น
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอ่ะเราก็จะข้ามมาอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เรื่อง brand personality
อือหือ
นะครับก็คือก่อนที่ผมจะทำเก้าอี้นวดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะผมก็ล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้ช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ยนะฮะ
กว่าจะมาเป็นเรสเตอร์ได้
ใช่ครับคือตอนแรกที่ผมขายปีแรกได้เนี่ยประมาณ10ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
มีเก้าอี้นวดอยู่รุ่นเดียวก็คือ
รุ่นหยอดเหรียญ
รุ่นหยอดเหรียญ ปีที่2ก็มีอยู่รุ่นเดียวเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
รุ่นหยอดเหรียญก็ขายได้ประมาณ40ล้านบาท
แล้วนึกภาพดูสิคนซื้อรุ่นหยอดเหรียญไปใช้ในบ้าน <laughs> เพราะเรามีตัวเดียวแค่นั้นให้เลือก
ใช่ ใช่ไม่มีช้อยอย่างอื่นเลย
อ้อ
แล้วปีที่3นะจะบอกว่าก็ขายรุ่นหยอดเหรียญเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้รุ่นหยอดเหรียญที่คุณเห็นแล้วก็เดินไปนั่งในห้างเนี่ย
เป็นตำนาน
มันเป็นของผมเอง
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อ20ปีที่แล้ว
แล้วทุกวันนี้อาจารย์ขายให้เขาแต่ไม่ได้ไปตั้งเก็บเงินเองใช่ไหมคะขายขาดไปใครจะไปทำธุรกิจก็ไปทำ
ขายขาด ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
แต่ละคนที่มาซื้อเนี่ยก็จะซื้อทิ้งครั้งแรกก็จะซื้อ 2-3 ตัวก่อนไปตั้งในห้าง
ค่ะ อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยเขาซื้อกันทิ้ง8ตัว10 ตัว
อื
บางที่เนี่ยได้เงินเป็นแสนเลยนะอย่างเช่นเป็นท่านปิ่นเกล้าอย่างเงี้ย
ม โอ้ ค่ะ
ก็วาง8ตัวพอตอนขายเงินออกมาเนี่ยได้แสนกว่าบาทต่อเดือน
โห
แล้วทางห้างขอแบ่งไปครึ่งหนึ่ง 50%
<laughs> ค่าพื้นที่
ค่าพื้นที่ทีแรก25 ตอนหลังก็ค่อยๆเพิ่มมาเพราะเงินมันเยอะ
อ้อ โอ้โหโอ
เห็นแล้วเงินมันเยอะก็เลยว่าเอ๊ะเจ้าของไม่ต้องทำอะไรนี่ก็แค่เอามาตั้งเฉยๆแล้วตอนสิ้นเดือนก็มาเก็บเงิน
้ เออ นั่นน่ะสิ
ก็แบ่งกันไปพอตอนหลังเนี่ยผมก็ได้สิทธิ์ที่จะมาขายรุ่นรีโมทคอนโทรลด้วยก็เลยต้องมาปรับกลยุทธ์กันนิดนึงตอนปีแรกผมขายได้10ล้านอีคู่แข่งที่มันจ่อท้ายผมเนี่ยมันขายได้6ล้านปีที่2 ผมขายได้40ล้านเขาขายได้36ล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ก็ไล่ตามกันมาติดๆค่ะ
ติดๆเลยฮะหายใจรดต้นคอเลย
อะฮะ
พอปีที่3เนี่ยเอ๊ะจะต้องทำยังไงดีวะคิดไม่ออกเดินเข้าไปศูนย์หนังสือจุฬา
อืม ค่ะ
ไปหาซื้อหนังสือมาครับเรื่องการตลาดเรื่อง branding มาทั้งหมด12เล่มอ่านไปประมาณ2เดือนกว่าสรุปจบออกมาว่าอ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องทำอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ นั่นก็คือ
Brand Personality ฮะ
เหมือนถ้าพูดถึง personality ก็คือบุคลิก ถ้าคนเราก็จะมีบุคลิกที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น เราเป็นคนที่แบบดูสดใสร่าเริง เราเป็นคนที่ดูแบบว่า active เราเป็นคนเรียบร้อย เราเป็นคนสุภาพ ทุกคนมีบุคลิกเหมือนกันหมด
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาบุคลิกให้กับมันหลายคนก็จะบอกว่าสินค้าของฉันเนี่ยที่ขายออนไลน์อยู่เนี่ยขายให้กับทุกคนแหละขายทุกคนค่ะใครมาซื้อหนูก็ขาย
อืม
ผมบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันตอบแล้วมันไม่ถูกนะถ้าเกิดทำไม่ถูกเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากเราก่อนเราต้องมีแบรนด์
ค่ะ
personality คือเราต้องสร้างแบรนด์ของเราให้มันเป็นรูปร่างเหมือนคน
อือฮึ ถ้าเรามอง Rester เราจะต้องมองเป็นคนที่มี personality แบบไหน
ใช่พอปี2541ที่ผมเริ่มเนี่ยตอนที่เริ่มทำแบรนด์เนี่ยฮะ
อือฮึ
ก็ขายยอดขายได้40ล้านเนี่ยพอปีถัดมาผมก็ใช้เงิน10ล้านในการทำการตลาด 10ล้านบาทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ สร้างแบรนด์ขึ้นมา
ใช่ครับพออ่านหนังสือจบ12เล่มก็เขียนขึ้นมาเลย20ข้อฉันจะต้องเป็นยังไงบ้าง 1. เลสเตอร์จะต้องอายุเกิน60ปีอันที่2จะต้องเป็นนักเรียนนอกอันที่ 3จะต้องเป็นคนมีความรู้อันที่ 4จะต้องเป็นนักกลยุทธ์อันที่5จะต้องรักกีฬาถ้าเกิดวงเล็บเป็นนักกีฬาทีมชาติยิ่งดี
อือฮึ อืม อ้อ
อันที่6จะต้องต่อต้านยาเสพติดอันที่7จะต้องเป็นคนมีชื่อเสียงอันที่ 8ไปต้องมีความรู้เขียนมาทั้งหมด20ข้อ
ค่ะ อืม คือสร้างบุคลิกให้เขา ถ้าเขาเป็นคน เขาจะเป็นคนแบบไหน
ครับ
พอครบ 20 ข้อปุ๊บ
ไปหาว่ามนุษย์คนนี้มีไหม
อ๋อ
น้องหญิงคิดว่ามีไหมว่าแบบคนเรียนเก่งเป็น
มันอาจจะไม่ครบ 20 ข้อ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมี
ใช่แต่ของผมเนี่ยทั้งต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติทั้งต้องเรียนเก่งทั้งเป็นศาสตราจารย์
ค่ะ อา ค่ะ
สรุปว่าในประเทศไทยมีอยู่คนเดียว
มีอยู่คนเดียวคือ
พ่อของคุณเจเจตลิน
ก็คือศาสตราจารย์เจริญ วัฒนศิลป์
ใช่ครับท่านดร.เจริญเนี่ยท่านก็เป็นนักแบดทีมชาติตอนสมัยห่นุ่มๆ
อาใช อะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็มาสอนการตลาดที่จุฬา
ค่ะ
สอนประมาณ20ปีท่านก็ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์
อือฮึ
นะครับตอนหลังท่านก็มาวิเคราะห์เรื่องสามก๊ก
ค่ะ
ดูเป็นนักกลยุทธ์เข้าไปอีกนะครับแล้วก็เป็นคนมีความรู้
อืม โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อว่าจะตอบโจทย์ได้
ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยว่ายังไงก็ต้องเชิญอาจารย์เจริญมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ได้
ค่ะ
ก็เลยเชิญมาตอนนั้น
อืม ก็เลยได้เป็นคนแรก
ครับแล้วก็มีให้ copywriter คิดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่าผมไม่ได้ซื้อเก้าอี้แต่ผมซื้อสุขภาพ
อา
คำเดียวเองคำนี้เสียเงินไป 300,000
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอามาขายโอ้โหจากยอดขาย40ล้านเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอมีหน้าอาจารย์เจริญกับประโยคเมื่อกี้เนี่ยยอดขายเพิ่มเป็น120ล้าน
ค่ะ โอ้โฮ เป็น 300,000 ที่คุ้มมาก <laughs>
ใช่คู่แข่งเนี่ยยังไม่ถึง60ล้านเลยปีถัดมาเนี่ยเราก็เลยทิ้งห่างเขา1ช่วงตัวฮะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือความสำคัญของการสร้างแบรนด์ personality ขึ้นมา
ใช่ครับแล้วมันก็เปลี่ยนได้ด้วยนะพอเวลาผ่านมา 15-16 ปีเนี่ยคนหนุ่มสาวสมัยเนี้ยเขาอาศัยอยู่คอนโด แล้วหนุ่มๆสาวๆเขาก็เมื่อยได้นะ
ค่ะ อืม
เขาก็ซื้อไปไว้ที่คอนโดนะแล้วก็มีเก้าอี้ตัวเล็กลงแล้วก็
ค่ะ
ดูทรงทันสมัยขึ้น
อะฮะ
เอ๊ะเราจะทำยังไงดีงั้นเราปรับแบรนด์ personality ใหม่ดีกว่า
ค่ะ
ผมก็เลยมาเขียนใหม่ให้ทีมการตลาดเขียนแค่ 4-5 ข้อเองคราวนี้
ค่ะ
1 คือต้องอายุประมาณ40 ปี
อือฮึ
2 คือเป็นพี่ชายเลสเตอร์จะต้องเป็นพี่ชายไม่ได้เป็นลุงนะอันที่3คือจะต้องเป็นคนอบอุ่น
อ๋อค่ะ อืม
อันที่4ก็จะต้องเป็นแบบคนดีๆคนน่ารักคนที่เป็นโอป้าอะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะเหมือนมีพี่ชายที่คอยดูแลน้องอยู่ที่บ้าน
ใช่ตอน
แล้วได้เป็นใครคะ
ได้เป็นพี่ก้องสหรัฐครับ
นี่คิดในใจเลยรู้ไหมในใจก็คิดว่าเป็นพี่ก้องเพราะพูดมาทั้งหมดนี่แบบ <tsk> มันใช่มากเลยอะ
ก็ทีแรกเนี่ยผมให้แฟนผมเลือกฮะมีพรีเซนเตอร์อยู่2คนที่ฉันเลือกนะ
อา
1คือพี่ก้องสหรัฐ
ค่ะ
อันที่2คือพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี
อ๋อ
ให้เลือกเธอจะอยากจะเลือกใครเธอเลือกได้
แต่หญิงเลือกพี่ก้อง
จ้ะ
ใช่เพราะว่าชอบพี่ก้องเป็นการส่วนตัว
จ้ะ
<laughs> คือพี่ติ๊กก็ชอบนะแต่แบบชอบพี่ก้องในฐานะเนี่ยชอบพี่ก้องมากกว่าดูภูมิฐานมากกว่าอะต้องพูดอย่างนั้น
พอเปลี่ยนพรีเซนเตอร์เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทีมการตลาดและภรรยาผมเนี่ยพอมีงานเนี่ยโอ้โหดีใจมีความสุขยิ้ม
ได้ไปเจอ <laughs> เออ
ได้แต่งหน้ากันออกงานมีความสุขนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าจะเชิญใครมาเนี่ยห้ามเชิญผู้ชายที่เป็นดารามา
ค่ะ <laughs> ไม่น่าล่ะตอนที่หญิงไปเนี่ยมีหญิงมีซาร่ามาลากุลมีใครอีกอ่ะเออผู้หญิงทั้งนั้น
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายมาแล้วจะหล่อกว่าผม
อันแน่ <laughs>
ตอนหลังเนี่ยภรรยาผมมาดูแลบริษัทเองผมบอกงั้นเธอเป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชายก็ได้เพราะฉันไม่เข้าไปยุ่งแล้ว
เออ
ก็ให้เขาเลือกไป
ก็เลยได้เป็นพี่ก้องสหรัฐไป
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมาตอบโจทย์ว่ายอดขายเราไม่ได้ตกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการพัฒนาแบรนด์อย่างต่อเนื่องคนที่ทำสินค้าที่ขายออนไลน์ในยุค
ค่ะ
Covid-19 เนี่ยผมเองก็จะแนะนำว่าคุณก็จะต้องสร้างแบรนด์ personality ให้กับตัวเองก่อนอย่าบอกว่าเพชรเนี่ยฉันขายให้กับทุกคนน่ะจริงๆเราก็ต้องสร้างแบรนด์ของเรามาว่าเอ๊ะของเราเนี่ยเป็นนางงามเป็นความเลอค่าของเราสร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงของเราสร้างอะไรแบบเนี้ยให้กับใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องสร้างลักษณะให้เขาก่อน
อืม อืม ค่ะ
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งคือเราจะต้องสร้าง customer persona
อือฮึ
จริงๆก็คือ personality เนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ไอยุคดิจิตอลเนี่ยเขาตัดไอตัว LITY ทิ้งก็เลยเหลือแค่ customer persona
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกันกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยต้องดูด้วยนะฮะว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครคนที่ทำให้เราทำการตลาดง่ายที่สุดไอคนนั้นชื่อว่า Facebook นะครับเขาก็พยายามบอกว่าไอโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บเงินลูกค้าให้ได้ไวๆ
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดเรามี Facebook Fanpage เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีให้เรากดเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายว่า
ค่ะ อายุเท่าไรอยู่ที่ไหนสนใจอะไรคือละเอียดมากทุกอย่างที่เราเลื่อนไถฟีด
ใช่ ใช่
Facebook เขาเก็บข้อมูลเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่า ad ที่มันยิงมาถึงเราอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เราสนใจทั้งหมด
ครับก็จะต้องดูลูกค้าให้เป็นไม่ใช่ทุกคนเขาจะซื้อผัดซีอิ๊วของเราไม่ใช่ทุกคนเขาจะมากินสุกี้แห้งของเราไม่ใช่ทุกคนเขาจะใช้ไอ้ไมโครโฟนที่เราอัดเสียงกันอยู่นี่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถยิงไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากจะเปิดห้องอัดอยากจะเป็นยูทูบเบอร์
อืม อืม
เราก็จะไปขายกล้องขายไมโครโฟนกับเขาได้
ค่ะ ขายไฟขายต่างๆอืม
ใช่ไอคนที่เป็น photographer ที่ถ่ายภาพืไปขายใน
อ ม
Shutterstock อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะไปขายไอ้กลุ่มพวกนั้น
อุปกรณ์ถ่ายภาพต่างๆอืม
ใช่ไม่ใช่ซี้ซั้วขายมั่วซั่วไปหมด ค่าโฆษณาก็จะแพง
อือฮึ
นะครับไอ้ยุคดิจิตอลเนี่ยมันทำให้เราฉลาดขึ้น
อืม
ขายของง่ายขึ้น
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราสร้างโฆษณาเสียเงินเป็นสิบๆล้านทำโฆษณาสวยๆหรูๆแล้วยิงทีวีทุกช่องพร้อมกันมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
ครับ ใช่ฮะเมื่อก่อนเลสเตอร์เคยลงโฆษณาตอนช่วงข่าวเช้าอ่ะเรื่องเล่าเช้านี้
อือฮึ ค่ะ
นาทีละ400,000 บาท
อืม
คือถ้านาทีนั้นพี่ไม่ได้ดูเนี่ยผมเสียเงินไปละ400,000
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ใช่ถ้าเรากระพริบตาไปหรือเดินไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนช่องอื่นพอดี
ใช่มันแพงแล้วมันก็ไม่รู้ว่าโดนใครบ้างตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า
แต่ เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยมันลึกมากกว่าแล้วก็ตรงจุดได้มากกว่าด้วย
ใช่ครับอย่าง Facebook ของผมเนี่ยตอนนี้มีคนตาม 460,000 คน
ค่ะ
ผมก็เข้าไปดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมันมี
ส่วนใหญ่เป็นใคร
อายุเท่าไหร่อะไรยังไงก็สรุปว่าเขาอายุ 18 ปีถึง 45นะครับก็จะอยู่ในช่วงคนที่เริ่มทำงานเนี่ยยังไม่อายุเยอะมากนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือคนกลุ่มนี้เขาดูจากที่ไหน
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
สรุปว่า 99% ดูจากมือถือ
ค่ะ
มีแค่ 1% เท่านั้นที่ดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
เออ
หลังจากเนี้ยผมก็เลยต้องปรับเว็บไซต์ของผมใหม่หมดเลย
ให้เข้ากับมือถือ
ใช่ใช่
อือฮึ
มันจะต้องเป็น mobile site นะ
คราวนี้มันต้องเป็นตั้งๆแทน
ใช่แล้วพอจะมาเปลี่ยนเข้ามือถือเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแบบ responsive
ค่ะ
นะครับ responsive design ก็คือดูได้ทั้งหน้าจอคอมกับดูได้หน้าจอมือถือ
อืม ค่ะ
50% ดูจากคอม 50% ดูจากมือถือแต่ตอนนี้ต้องเป็น
อืม
mobile อย่างเดียวแล้ว
ล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยใน
ใช่ครับ
EP นี้เราก็ได้รู้แล้วล่ะว่าเรื่องสำคัญที่เราจะต้องศึกษานั่นก็คือเรื่องของการปรับตัวนะคะจากเดิม 4P เนี่ยให้กลายเป็น 6F นะคะแล้วก็ต้องรู้จักสร้างแบรนด์ personality รวมถึงรู้จักลูกค้านั่นก็คือ customer persona นั่นเองเดี๋ยว EP หน้าค่ะมนุษย์กลยุทธ์อย่างเรานะคะจะได้ปรับปรุงพัฒนาสมองของเราไปในทิศทางไหนโปรดติดตามกันกับ GeniusX Develop Your Brain Skill ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองของคุณวันนี้หญิงและอาจารย์ดำรงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
GeniusX Podcast. GeniusX. Develop your brain skill. Keep your brain active. ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณ